บายดีจ้าพี่น้องมุสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้แม่น้อยมาซื้อเสื้อเด้อพี่น้องซื้อเสื้อปีใหม่ให้น้องทองกับน้องนัทเด้อพี่น้องจ้า หาเลือกก่อน
ไปดีพี่น้องบ่จะพูดทุกคน มาเบิ่งเสื้อผ้าเด้อพี่น้องเด้อว่าจะมีอะไรเก็บน้องนัท น้องนัท เอาอะไรลูกน้องนัทเอาแบบใด
หึ
เอาลายงามเลยนะ
เนาะ
นี่ได้แม่
เฮามักตะกะโล
ลูกเอ้ยเจ้าฮะ ไม่อันอันนั้นกับ
ส่ง
เรียนสูงขาสั่นเลยลูก
แม่น
เอาสีตัวนี้ดีกว่าสูงขาสั่น ไปรุ่นแล้วแม่
เนาะ
เอาเบอร์ M
เบอร์ M
เออเอาเบอร์ M น้องนัท <laughs> ที่ใส่ได้ว่าน้องนัทแน่
ไปหลินแก่งกระเบาวันน่ะเนาะ
วันเสาร์
ใส่ไปเลย
เอา
หาเสื้องามๆแล้วก็
เอาน้องทองไปพร้อมได้
นั่นแม่เฮาเฮาอยากได้ตัวนี้
บ่ อันนี้บ่ อันนี้ได้ละชุดมันเลย
เออนี่ก็ได้แม่ งามนะตัวนี้
ต้นโดย เออยังกินข้าวอยู่บ่
น่ะก็งามนั่นน่ะกะโหลกสีดำก็งามเนาะอะไร
บ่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 งามมันคือผู้เฒ่า
แบบนี้งามค่ะวะ
จะ
แบบนี้ก็งาม
จะต้องเอาสีแนวนี้เออ มันเป็นสุดเลยนะลูกแนวนี้ซะผูกแอวซะมันจะงาม
แบบนี้ก็ได้ ใส่ใส่
นี่เด้ลูก จะงามมันนะ
บ่งาม บ่อยากได้คืออัน มันคือเขาหลายค่ะบ่อยากได้เนาะ แบบต่างๆเขาเนี่ย
เออโอ้อันนี้นะคือสิเย็นเลยเนาะ
เอาไปเลยละหานกันพี่น้อง
เราเป็นลายห่างกันลูกเนาะ คือลายสกโล
นี่แม่ส่งแบบนี้ก็งามแม่
โอ้เจ้าสิหนึ่งโล
แอลเขาบ่ได้จากตายได้เลยน่ะ ในห้างน่ะก็ยังข้างแต่แอลกูละมือไหนลูก กูเที่ยวแต่เอ็ดกับเอ็ดลงมาบัดนี้
นี่น้องนัด อ่าหนุ่มคือสิลูก
นุ่มได้ใส่สบายนุ่มนอนแห้งค่ะ
เศร้าหาบ่ได้บ่นี่
จ้าโอ้ยขายเอาเงินน่ะเดี๋ยวจุ๊บขาตำเลยเลือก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 
อ่ะคือสินุ่มๆเนาะ
<laughs>
นุ่มคือกันเนี่ยสิ
ไม่มาที่หนุ่มมาค่ะ
นี่เอาตัวดำๆนี่ซะ จะหมดเปื้อนเนาะ
เสือไอต่อเด้อพี่น้อง
เชือกเบิ่งเสื้อต่อเนาะ นี่นี่นี่ ลายให้
ให้ไป บ่งามแหมเอ้ยแบบนี้ให้น้องพรน่ะ
ตัวของ เนาะหาลายไปแถวนี้ น้องทองจะไปใส่สุดคือกันเลย หาซื้อเสือเด็กน้อยเนาะ
นี่เสือสงกรานต์ทางหวังบ่
สุดเด็กน้อยก็มีวะ
นี่สุดเด็กน้อยข้างใน
เด็กน้อยใหญ่เติบซ้ำ
เด็กน้อยใหญ่เติบ
เด็กน้อยใหญ่
จากปีค่ะ
เก้าปีนะแปดเก้าปีประมาณ
เจะบอกไปนี่ให้เขาบ่
น้องนัดบ่มักบ่นี่ลูกงามได้
เพราะบ่ไปซื้อทางหน้ามักอยู่ทางหน้าพุ
บ่
เอ๊ะซ้ำนี้บ่ได้บ่
อ๋อ เป็นสุดผู้หญิง จะผ่านเรียกอะไรทำ
เป็นสุดแล้วค่ะบ่มี ส่งส่งนางอันนี้ได้บ่เอาบ่
ไม่เคยส่งขาสั่นไป
เขาสั่นอยู่เบื้องนั้นเด้ ในอันกระตาคือ
ไปเบิ่ง
ไปหลอกมันกับน้องนัดเนาะ
เราเบิ่งหลายๆร้าน
คือบ่เบิ่งนี่นะข้างหน้าค่ะส่งค่ะ จะยังบ่ได้เลือกส่งให้ไผเจ้าเลยให้เรา
อืม
นี่มาเบิ่งพี่ว่าก็หลายหนึ่ง
ชุดน้องทองเขาที่เลือกอยู่ในในถึงเนี่ย มันจะมีชุดคู่ห้างสาวนะ ชุดช้อปปิ้ง
มันมีสั่นแบบนี้กับสั่นแห้ง
เออโอ้ยบัวว่าบัวแบบนี้
สั่นแบบนี้เด้ กับแพร่นี่
มันมีหลายคน
เสือทำไทยนะ นี่
อาทิตย์นี้
ให้เจ้าบ่ ให้เรานี่ แล้วใส่เบอร์หยัง
ช่วงนั้นบ่งามบ่มักบ่ลูก
บ่มัก
เบอร์เอง
ซื้อเสื้อให้น้องทองเลยจ้าพี่น้อง
เบอร์สิบได้ไหมล่ะ ไอ้เบอร์ใหญ่อันใหญ่ๆ
แบบนี้ก็งามนะแม่น้อยเนาะให้น้องทองบ่แม่น้อย
ได้ซื้อให้น้องทองได้อันนี้
ตัวนี้เนาะแล้วก็จะได้อีกแบบนี้
อันนี้บัดเบอร์มันเบอร์ เอ็ม มันนี่บัด แอล นี่ฮะ
ตัว แอล นี่แหละใหญ่
มันกับไล่เลี่ยกันเอาไว้เนาะ
อันนี้ แม่น
เอาเบอร์ แอล เลยนะหักสีมันอันนี้ มาฮอนเฮือนแล้วพี่น้อง
นี่เสื้อน้องทองนะพี่น้อง
<laughs> อันใดเนี่ยของเออ เออ
น้องทองก็มีเสื้อตัวนี้
อันนี้แหละอันนั้นเฮาใช้อันยังเนาะ
พอสิถ่ายคลิปกะ
เสียงเพลง
เปิดเพลงพี่น้องน้องนัดเลยมุนโลด
<laughs> น้องนัด
นี่
โบเจ
มีเสื้อ
งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อสุดนี่ นุ่งได้เนาะ
สุด แม่นแล้วก็
เบอร์นี่ฮะมีหั่นนะก็มีเบอร์ แอล ใหญ่สุดขอยเลยเลือก อันอันน่ะสีบัวบัวแดงๆหั่นมันเป็นเบอร์อะไรหยัง มันเป็นเบอร์ เอ็ม ย่ามันน้อยกว่าพี่น้องย่านน้องทองนุ่งบ่ได้
นี่กะ นี่
นี่อันนี้ก็สุดเล่น
ปีใหม่
ปีใหม่เย็นๆผ่านุ่มๆพี่น้องให้น้องทองสองสุดให้น้องทองพี่น้องเฮาก็ บ่ซื้อหลายเฮาก็เก็บเงินไว้ซื้ออัน
เก็บเงินไว้ซื้ออิหยังอีกอย่างหนึ่งกา
ของกินของอยากเนาะ
แม่นแบบเงินไปโรงเรียนเพิ่นนำเนาะก็มีแต่นำแม่น้อยหั้นแหละเนาะ
แม่นแต่ละมื้อ แม่นแล้วเนาะ
ก็เอาไว้เพิ่นไปโรงเรียนอิหยังนำหั้นนะพี่น้อง
อันนี้ อันนี้ของลุงพงซื้อให้
อันนี้ของลุงพงษ์บ่ เสือ
ซื้อให้ทั้งครอบครัวพี่น้อง
นี่
ร้อยบาทอันนี้ค่ะ ก็นี่นี่นี่บัดนี้ฮะ ของน้องพร ซื้อให้น้องพรเด้อ มี เอฟ ซี อันคอมเมนต์มาหลายว่าอัน น้องพรนั่นกัน อันว่าเฮาอันบ่ฮ้อง น้องพร มากินของแซ่บๆนำพี่น้องเลยมันบ่แม่นในนั้นนะพี่น้องเด้อแม่น้อยนั่น อันรับ รับผิดชอบเกี่ยวกับน้องทองอันเฮามีของกินแซ่บเฮาเขาแบ่งให้เด้อพี่นอนอันน้องนัดเนาะ
แม่น
แล้วก็น้องทองน่ะเพิ่นไปอยู่นำพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นให้เพิ่นอยู่นำพ่อให้อันเบิ่งแยงพ่อเพิ่นเฮ็ดเวียกซอยพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นก็เฒ่าแล้ว น้องทองเลยเออน้องพรเลยบ่ได้ขึ้นมา บ่ค่อยขึ้นมา
บ่ได้ขอขึ้นมาเนาะ
แม่นมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ว่าลืม อ่านลืม อ่านลืมอ้ายก็
น้องพร อ๋อ
มันบ่แม่นแนวนั้นพี่น้องเอ้ยมันมันบ่แม่นเด้อเฮาก็เลี้ยงน้องทองนี่เฮาก็ เลี้ยงซอยลุงพง เลี้ยงเราเนี่ยนี่ซื้อซื้อให้น้องพรเลยนี่ อันนั้นส่วนน้องพรน่ะ
สั่งบ่กล่องเลย
ป้ามันมันคือมืดแต่ลูก <laughs> ขอ ขอโทษขออภัยเด้อวังใดนี่ก็
ส่งไผนี่แม่
น้องพร
ส่งน้องพร
พี่น้องว่าได้ลืมน้องพรแล้วเหรอทำไมไม่ให้น้องพรมากินของอร่อยอร่อยเฮามีเฮาก็แบ่งลงไปให้กินแต่ว่าว่านนั้นนี่อันมันค่ำแล้วถ้าว่าเฮาลงไปป่ามันก็มืดมืดค่ำค่ำพี่น้องเฮาก็บ่อ่านลงไป เฮาก็บ่ได้ทิ่มบ่ได้ป้าอันนั้นดอกครอบครัวเพิ่นดอกเฮาเขาเลี้ยง ลูกสาวให้เราคนหนึ่งแล้วเลยให้เฮามาเลี้ยงน้องพรอีกอะมันเกิดใคร น้องพรน่ะอยู่ร่วมพ่อ
เสื้อน้องน่ะ
ร่วมพ่อเบิ่งพ่อเพิ่นเบิ่งแยงพ่อเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นก็เฒ่าแล้วอยู่คนเดียวเฮาก็รับภาระ น้องทองเราเป็นผู้หญิงหนึ่งมาน่ะพี่แล้วก็เราอยู่ป่าอยู่ป่าคนเดียวเป็นเป็นผู้หญิงอยู่ป่าคนเดียวมีมีอันตรายรอบข้างเฮาเลยสงสารเลยเอาน้องทองนี่ขึ้นมาเลี้ยงซอยลาวพี่น้องส่วนน้องพรนั้นให้อยู่น้ำพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ตาลาย แม่
อันเฮานี่ก็อันนั้นได้ว่านี่นั่นน่ะ เนาะของ
อืม
ฝากเฮาก็มีนมแพ็คหนึงแล้วก็ขนมให้น้องอันน่ะพรเนาะ
แม่น
อันนั้นเดียวพอวันอ่าอันสิลงเอาไปให้แล้วกับเสื้อผ้าเล่นสงกรานต์พี่น้องให้น้อง
สิลงไปให้
พรเกิดๆนี่ฮะนี่มันใหญ่โพดบ่ อันนี้ของน้องพรเด้อพี่น้องเด้อ อืมเฮาก็บ่ได้ลืม น้องเขาดอกพี่น้องเอ้ยอย่าสุไปเว้าแนวนั้นเฮาก็ หับภาระเลี้ยงน้องทองแล้วเฮาก็ เบิ่งแยงซอยลาวเฮาบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะลาวทั้งไก่กาหน้าแล้งคอกคอกคอกไก่กะเพื่อนพอวันนี่เฮ็ดอันให้เงินเราเฮ็ดอะไรก็ซื้อกันไก่ให้เราเบิ่งแยงเราหมดทุกสิ่งทุกอย่างให้เฮาบ่เบิ่งจน
แม่น
หมดก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเฮาเบิ่งซ้ำเฮาเบิ่งได้อะนะพี่ อันนั้นให้ลูกเขาพอแล้วเล่านั้นหา หาอยู่หากินสองปากบัดนี้ค่ะ
แม่นเบาน้องทองไปเลยเด้
และอันนั้น แม่น
เบาไปแหละผู้หนึ่งเลยพี่น้องเลย
เบาไปหนึ่งคนแล้ว
สวยทำนี้แน่เนาะแม่น้อยเนาะ
แม่น้อย สวยแล้วคนหนึ่งให้แม่น้อยไปสวยหลายกะบ่ได้นี่ก็คือและซื้อให้ เล่นสงกรานต์ของน้องพรนี่สุดหนึ่งนี่
เงินกับแม่นเงินของอันผู้ใหญ่ใจดี
ป้า
ป้าทางของกงเด้อพี่น้องส่งเงิน
ให้ซื้อสุดให้งามๆ
มาให้ซื้อสุดงามๆเลยพี่น้อง
เขาซื้อให้ทั้งลูกทั้งพ่อหมดสามพ่อลูก ครบเด้อพี่น้องเดินอันนะ
แม่
ใช้เสือพอเฒ่าพงนะ แยกออกเลยลูกเอออันนี้เสือนี่เลย อันนี้ก็ของพอเฒ่าพงให้เราพอเป็นกำลังใจให้เรา อันนะเผาถ่านพี่น้องเอ้ยต้นเรา
เป็นกำลังใจเผาทาน
<laughs> เป็นกำลังใจแล้วเผาถ่านนะพี่น้องเลยนี่เสือล่าวอันนี้ก็ร้อยบาทนี่ก็ อันนี้ก็ร้อยบาทได้น้อยๆเด็กกับพี่น้องเอ้ยประมาณว่านะได้อันนี้ก็ร้อยหนึ่งอันนี้ก็ อันนี้ก็
ส่งเพิ่น
หกสิบเออบ่แม่น แปดสิบบาทอันนี้ ชาวพันพี่น้อง
บรรยากาศน้องนัทจะสีเดล่าทีลาน้องไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวันแม่น้อยในเด้อจ้า ฝากช่องน้องนัท ที เค เอส แล้วก็น้องนิว ที เค เอส ในเด้อจ้าพี่น้อง
อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อซอยเหลือแหน่ซอยเหลือกันเนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย